นะครับอย่างเพนซิลเวเนียตอนแรกคุณทรัมป์ได้ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อา สี่สิบแปด
ฮะ
คุณไบเดนได้ สี่สิบห้า นะครับที่เหลือ
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์คือไม่ได้โหวต
อา
ครับ
งดออกเสียงแต่คุณเป็นคุณแฮร์ริสขึ้นมาเนี่ยจาก สี่สิบห้า กลายเป็น สี่สิบเจ็ด เลยครับพี่อันพี่อ้วน
อุ๊ย
อืม
ก็คือสี่สิบเจ็ด
ใกล้
ชน สี่สิบแปด
คู่คี่นะ
ใกล้
คู่คี่ขึ้นมาอันนี้คือเพนซิลเวเนียนะส่วนเวอร์จิเนียซึ่งปกติเดโมแครตเขานำอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ครับ
คุณไบเดน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คุณทรัมป์ สี่สิบห้า
อือฮึ
อืม
นะครับกลายเป็นคุณแฮร์ริสเนี่ย สี่สิบเก้า เลยแล้วคุณไบเออคุณทรัมป์แค่
อ๋อ
สี่สิบสี่
ครับ
เพราะฉะนั้น gap มันกว้างขึ้นอีกนะครับก็เลยเกิดแรงเก็งกำไรขึ้นมาเมื่อวานนี้นะว่าอาจจะมีโอกาสลุ้นละกันคือมันก็คงไม่ได้แย่เท่าเดิม
อืม ใช่
ครับ
มีลุ้นมากขึ้นต้องเรียนอย่างนี้
อืม
นะครับก็ทำให้หุ้นเนี่ยหลายกลุ่มที่เชื่อมโยงกับการปรับตัวลงตอนคุณทรัมป์มาเช่นพลังงานสะอาดพวกเนี้ยเมื่อวานนี้ก็เด้งขึ้นมาได้เล็กน้อย
rebound ขึ้นมา
อือฮึ
rebound ขึ้นมา
กลายเป็นว่าคนกลับมีความหวังมากขึ้นนะ
อืม
อืม
ว่า
ตอนแรกว่าห่าง
คุณแฮร์ริสที่อายุน้อยกว่าคุณไบเดนแล้วก็น้อยกว่าคุณทรัมป์ด้วย
ใช่ครับ ใช่ประมาณห้าสิบเจ็ดหรือห้าสิบเก้าเนี่ยแหละ
อาจจะเป็นความหวัง
นะครับ
ใหม่ของพรรคเดโมแครตใช่ไหมคุณแม็ก
ใช่ครับ